สวัสดียามเย็นครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้พบกับผมช่องกอนกวยสุรินทร์นะครับ วันนี้ก็จะมาสูบน้ำออกจากนานะครับ เพราะปีนี้น้ำเยอะเหลือเกิน ก็วันนี้ก็ได้ถอยออกมาใหม่นะครับ เครื่องสี่จังหวะ 2,000 กว่าบาท ก็เปิดประมาณนี้นะครับเร่งเบาๆ เพราะปีนี้รู้สึกว่าน้ำเยอะจะเอาฟางนะครับ คาดว่าฟางปีนี้คงแพงน่าดู นี่ผมเลยมาสูบเอาน้ำวิทย์เอาน้ำออกก่อนนะครับ ครับประหยัดราคาประหยัดเบาแบบพกพานะครับสี่จังหวะ วันนี้ผมเร่งแค่นิดเดียวนะครับไม่ได้เร่งเยอะ ซื้อมา 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,000 กว่าบาทนะครับข้าวผมก็ล้มแช่น้ำ ฝั่งนี้เขาเกี่ยวแล้วครับน้ำเต็ม คาดว่าปีนี้ฟางคง หายากนะครับ ผมก็ถือโอกาสได้เอาน้ำออกแล้วก็จะได้เวลาเกี่ยวไปก็ ฟางจะได้ไม่ตกถึงน้ำนะครับ จะไปแช่น้ำพูดง่าย เวลาเรา เอารถมาอัดฟางฟางก็จะได้สวยนะครับ ครับหนึ่งข้าวอินทรีย์นะครับ ก็ล้มเรระนาดไปแล้ว ต้องรีบเอาน้ำออกนะครับเพราะว่าวันที่19นี้จะคาดว่าคงจะเริ่มเกี่ยวนะครับ เอาไว้นานไม่ได้ นะครับ เริ่มเกี่ยวท่านี้เขา เพราะว่าฝั่งนี้เขาไม่ให้ผมเอาน้ำออกแล้วเขาก็ปิดน้ำไว้แล้ว เขาก็จะเอาฟางเหมือนกัน ส่วนมากฝั่งนี้เขาจะเอาฟางครับส่วนมากข้าวจะไม่สวยปีนี้สวยไม่กี่เจ้าเอง ผมก็ สูบใส่หน้านี้แล้วครับนี่ ปลาก็ไม่เยอะปลาตัวเล็กอยู่เลย เปิด สูบใส่บ่อนี่ปลาขึ้นเยอะแยะไปหมดครับปลาหมอ หน้าประมาณเดือนมกราคมกุมภาพอดีแล้วครับ ปลาถึงจะ พอจะไปปล่อยในนาได้ อันนี้ยังไม่เต็มคาดว่าสูบได้เยอะอยู่ครับ ผมจะสูบใส่นาแปลงนี้นะครับ พี่น้อง นี่ครับ สี่จังหวะฮอนด้า เจ้าพายุ แบบพกพาครับ ทุนน้อยเอาประมาณนี้แหละครับถึงไม่จะใช้เวลาก็ช่างแต่ก็ ประหยัดค่าใช้จ่ายของเรานะครับ พอได้หน้าแรงก็เผื่อได้รถผักสามารถหิ้วไปได้นะครับ ครับ การทำงาน น้ำมันผมก็เติมมา น้ำมันไอ้ 95นะครับ แก๊สโซฮอล์95เติมมาเกือบเต็มมันลองดูว่าหมดนี้ก็จะใช้เวลาไปกี่ชั่วโมงนะครับ วันละนิดวันหน่อยครับพรุ่งนี้คงเอาทั้งวัน จะได้หอบฟางเอาไปไว้คลุมต้นไม้ด้วยนะครับ เครื่องใหญ่ก็มีครับสี่จังหวะแต่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะครับ ประมาณ 3,000 กว่าบาท ปลามีเนาะปลา ก็พอมีบ้างครับ นี่ทำตรงนี้คือเป็นท่อนะครับให้ปลาโดดลงมา ครับผม มาดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ตรงนี้ก็เหลืองรอเกี่ยวเหมือนกัน รอเกี่ยวรอเอาฟางนะครับ นี่ฝั่งนี้ น้ำเขาเริ่มแห้งแล้วเขาไม่ให้ผมเปิดปล่อยลงมานะครับเขาปิดกั้นไว้แล้ว เพราะเขาจะเอาฟางนั่นเอง ข้าวสวยงาม ปลาช่อนตัวเท่านี้ก็เยอะอยู่ครับแถวนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้ อันนี้เขาแห้งแล้วเขาเดี๋ยวเขาก็ เพราะว่าเขาต้องการฟางครับนาแปลงนี้ฟางก็สวยนะครับ มีที่อื่น สวยเท่านี้แล้ว อันนี้ก็1 นาที100 ลิตรนะครับ100 กว่าลิตรกับ2 ลิตรนะครับ1 นาที ประมาณนี้ครับ1 นาทีก็200 กว่าลิตรก็ถือว่าโอเคนะครับ เจ้าพายุ รับประกัน6 เดือนนะครับ อันนี้ก็แถมสายส่งน้ำ สายดูด3 เมตรสายส่ง3 เมตรนะครับจากบริษัทนะครับ น้ำก็ไม่เยอะครับประมาณ1 ฝ่ามือนะครับน้ำที่ค้างอยู่ในนานี่1 ฝ่ามือ ก็ฝั่งนู้นผมก็เปิดให้ไหลลงมานี่ พรุ่งนี้เราจะมาสูบทั้งวันครับให้แห้ง ข้าวมันจะไม่ดำนะครับ ข้าว บางรวงก็แช่น้ำอยู่ เวลาเกี่ยวไปมันก็จะดำทำให้ เวลาเราเอาข้าวไปตาก มันจะเป็นสีดำเวลาไปสีก็จะเป็นสีเหลืองนะครับข้าวจะเป็นสีเหลืองเพราะว่าข้าวมันแช่น้ำนะครับ ถ้าได้ข้าวที่สวยมันก็ เวลาเราไปส่งไปสีมันก็น่ารับประทานนะครับ ถ้าเป็นสีแดงสีเหลืองมาถ้าไปขายมันก็ไม่มีใครอยากได้ ขายตามสภาพมันก็ไม่ได้กี่บาทนะครับ เราก็ลงทุนสูบน้ำออกดีกว่า เพื่อคุณภาพของข้าวของเรานะครับ ถึงแม้เราจะไม่ขายก็ช่างแต่เราก็ได้ทั้งพันธุ์ข้าวที่ดีได้ทั้งไว้รับทานเอง ข้าวที่สวยๆนะครับไว้รับประทานเองนะครับ อันนี้ก็รอวันที่19นะครับจะได้ เอาฤกษ์เอาชัยในการเกี่ยวนะครับคือวันลอยกระทง ถือฤกษ์เอาวันลอยกระทงนะครับปีนี้ ได้ข่าวว่าฝนก็จะมาช่วง17 18 19อีกเหมือนกัน แต่ก็ต้องเสี่ยงดูนะครับรอไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาก็เริ่มเกี่ยวกันหมดแล้ว ไว้นานเดี๋ยวเราจะไม่มีเวลา ไปทำอย่างอื่นต่อนะครับ เอาเวลาที่มีไปทำอย่างอื่นเราเกี่ยวเสร็จก็เสร็จไปเลยแล้วสบายใจ ไม่ต้องมาพะวงกับข้าว โอเคครับน้ำมันกำลังเหลือเยอะอยู่ ใช้น้ำมัน95นะครับ อันนี้เร่งเบานะครับไม่ได้เร่งแรงนะครับถ้าแรงคงพุ่งกว่านี้ผมก็เร่งประมาณนี้เพื่อการประหยัดน้ำมัน ถึงแม้จะใช้ เวลา แต่ก็ไม่เป็นไร ขอให้มันแห้งนะครับ ฝั่งนี้ก็ปลายังเยอะอยู่นะครับนี่น้ำยังไม่แห้ง ปลาขึ้นเยอะอยู่ปลาช่อนผมก็เปิดไว้อยู่ให้เนี่ยท่ออยู่ตรงนี้ครับท่อ ของผมอยู่ตรงนี้นะครับท่อน้ำที่มัน ที่ไหลเข้านาผมอยู่ตรงนี้ ท่อฝั่งนี้เชื่อมไปต่อไปนู่นครับ กับปลาก็เข้าไปเยอะเหมือนกันแหละปลาช่อนนะ ผมก็ถือโอกาสให้ปลาลงไปนู่นแหละครับบ่อทางนู่นแหละครับบ่อใหญ่อยู่นู่น ไม่รู้จะไปหรือเปล่าเนี่ยเห็นขึ้นอยู่ในนานี่แหละในบิ้งนี่แหละครับเยอะพอสมควรเหมือนกัน ดูเจ้าพายุ 2,999 บาทเกือบ 3,000 นะครับ ขาดอีก1 บาท 1 บาทก็ให้ทิปเคอรี่ไป มันต้องทอน รับประกันนาน6 เดือน จัดไป เพื่อความสบายใจ ถ้าไปเอาเครื่องใหญ่กว่านี้เราคงไม่สามารถที่จะ แบกคนเดียวได้ เอาอย่างนี้แบบพกพาไปไหนก็สะดวกครับคนเดียวยกคนเดียว สายก็หาซื้อสายอะไรเนี่ย สาย ตามร้านนะครับอาจจะมีขาย สายดูดนี่ สาย ไฮดรอลิกนี่ อันนี้ท่อเข้า1 นิ้วออก1 นิ้วนะครับผมไม่ได้เปิดตรงนู้นตรงการให้น้ำมันพุ่งนะครับ 4 จังหวะครับ เครื่องนี้สามารถ ใช้เครื่องเอาไป ถอดใส่กับเครื่องตัดหญ้าได้นะครับ 4 จังหวะนี้มันเป็นตัวประกอบกับเครื่องตัดหญ้าได้ สามารถ ใช้กับ เบ้าเครื่องตัดหญ้าได้ครับ จุด มันมาขนาดเดียวกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ FC ทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ